เมื่อคืนที่เขตหนานอันมีการค้นพบสิ่งลี้ลับใหม่ มันจะปรากฏตัวออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสาม เดินพร้อมเต้นท่าแปลกๆขณะเล่นบาสไปพร้อมกัน เขาลือกันว่าพลังของสิ่งลี้ลับตนนั้นส่วนใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับเสียงที่ดังออกมาตอนชู้ตบาส มีคนถูกฆ่าไปแล้วกว่า สิบสาม ราย พวกเวทมนตร์ตั้งชื่อให้มันว่า ผีบาสเกตบอล ขอให้นักเรียนทุกคนระวังตัวในเวลากลางคืนกันด้วย เจียงเสี่ยว ในเวลาแบบนี้ยังกล้าหลับอีกงั้นเหรอ ใจกล้าหน้าด้านจริงๆเลยนะ อัก เจียงเสี่ยวลุกขึ้น ตอบมาซิว่าถ้าบังเอิญเจอผีในตอนกลางคืน เธอจะทำอย่างไร ละเรากับผีงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องอะไร จำได้ว่าตัวเองกำลังอ่านนิยายสยองขวัญอยู่บนเตียง ทำไมอยู่ดีๆถึงมาโผล่ในชั้นเรียนประหลาดนี้ได้ ข้ามเวลา นี่เราข้ามเวลามาเหรอ อย่ามัวแต่ลีลา ตอบคำถามมา ถ้าตอบไม่ได้ก็รอดูเลยว่าฉันจะจัดการกับเธออย่างไร ปกติพวกผีที่ปรากฏตัวตอนกลางคืนจะไม่สามารถทำร้ายคนได้ แต่มันจะใช้คำพูดหลอกล่อทำให้เราหลงตามไปที่ป่าลึกในภูเขาเพื่อให้ผีคนอื่นกิน ดังนั้นหากเจอกับพวกผีพวกนี้แค่เดินผ่านไปไม่ต้องสนใจก็พอแล้ว เอาล่ะเอาล่ะ นั่งลงแล้วฟังให้ดี ในชั้นปีของเรามีนักเรียนจากห้องอื่นที่โดนผีตามทางพวกนี้ทำร้ายเมื่อไม่นานมานี้ ครูขอให้ทุกคนระวังหน่อยก็แล้วกัน ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโลกนี้ รวมไปถึงความทรงจำของเจ้าของร่างคนเดิมกำลังหลั่งไหลเข้ามา โลกใบนี้คล้ายกับโลกคู่ขนาน สิ่งเดียวที่ต่างจากโลกเดิมของเราคือ โลกนี้เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจและสิ่งลี้ลับที่ออกอาละวาด ที่นี่ไม่ว่าใครก็สามารถปลูกอาวุธวิญญาณและกลายเป็นผู้คุมวิญญาณได้ เพื่อออกไปต่อสู้และกำจัดภูตผีเหล่านั้น เจียงเซียว มีข่าวใหญ่ละ ฉันได้ยินมาว่าวันนี้อาจารย์จากเทียนจีจะมาทดสอบอาวุธวิญญาณของพวกเราด้วยตัวเอง นายบอกเองไม่ใช่เหรอว่าหากได้รับเลือกไปที่นั่นได้นายจะเป็นผู้คุมวิญญาณชั้นสูง และได้ไต่เต้าขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิต มาเถอะน่า แค่เพราะนายไม่กล้าเดินคนเดียวตอนดึกๆ แต่นายก็ยังอยากเป็นผู้คุมวิญญาณไปต่อสู้กับปีศาจพวกนั้นไม่ใช่เหรอ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ อาวุธวิญญาณงั้นเหรอ นายได้ดูเกมเมื่อวานไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ใช่ไหมล่ะ ดีนะ ที่เมื่อวานไม่ได้ลงเงินไป อะ คนคนนั้นเป็นใคร ทำไมนายต้องโค้งคำนับด้วย เบาๆหน่อย เขาสวมชุดเฉพาะหน่วยหลวงเทียนจี ฉันชื่อเฉินฟาน มาจากหน่วยหลวงเทียนจี ปัจจุบันเป็นผู้คุมวิญญาณระดับสาม รับหน้าที่พาทุกคนในที่นี้ไปทดสอบอาวุธวิญญาณ นี่สินะ ผู้คุมวิญญาณจากเทียนจี บรรยากาศกดดันไม่เบา มนุษย์ที่เกิดมาพร้อมกับอาวุธวิญญาณโดยกำเนิดของตนเอง ซึ่งเปรียบเสมือนภาพสะท้อนจิตใจและสามารถใช้พลังวิญญาณเรียกมันออกมาได้ นี่คือหินวิญญาณ เป็นสมบัติล้ำค่าที่นำออกมาจากพวกภูตผี เป็นหินที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณ สามารถช่วยพวกเธอเรียกอาวุธวิญญาณออกมาได้ แค่ถือมันไว้ในมือ นักเรียนทุกคนออกมาตามลำดับนะ คนแรก กูเหวิน โลกนี้อันตรายชะมัด ถ้าอยากมีชีวิตรอดก็ต้องแข็งแกร่งขึ้น และจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งนั้นก็คืออาวุธวิญญาณที่ดี อ่า น่ะ นี่มันอะไรนะ ก้อนแบนๆที่เหมือนกับอยู่ข้างถนนพวกนั้น ก้อนหิน ฮ่าฮ่า ก้อนหินวะ ก้อนหิน หัวเราะอะไรกัน ก้อนหินแล้วมันจะทำไม อาวุธวิญญาณของเขามีช่องทักษะเจ็ดอย่างเป็นอาวุธวิญญาณระดับสูง ช่องทักษะ พวกเธอจำเอาไว้อย่างหนึ่งว่าประเภทของอาวุธวิญญาณไม่สามารถอธิบายตายตัวได้ อยู่ที่อาวุธชนิดนั้นมีช่องทักษะเท่าไหร่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนคงเคยเล่นเกมศึกเทพและปีศาจกันใช่ไหม หากคนแรกมีตัวละครเพียงสามทักษะ แต่อีกคนกลับมีตัวละครถึงเจ็ดทักษะ อย่างหลังต้องได้เปรียบกว่าแน่นอน ศึกเทพและปีศาจคือเกมโมบ้ายอดฮิตในโลกนี้ สรุปก็คือยิ่งอาวุธวิญญาณมีช่องทักษะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูดซับลูกปัดวิญญาณได้มากเท่านั้น ดังนั้นช่องอาวุธคือสิ่งสำคัญที่สุด เงียบหน่อย นักเรียนคนต่อไปมารับการทดสอบได้เลย อาวุธมีดยาวมีห้าช่อง อาวุธระดับสูง ขลุ่ยมีหกช่อง อาวุธกรรไกรมีสี่ช่อง จางไห่ อาวุธวิญญาณเจ็ดช่อง ฮะ จางไห่ จำได้ว่าเราเคยหยุดหมอนั่นไม่ให้ลวนลามเพื่อนผู้หญิงในชั้นเรียน หลังจากนั้นเราก็โดนหมายหัวมาตลอด ถ้าเขาได้อาวุธวิญญาณที่ดีไป คงไม่ใช่เรื่องดีกับเราแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันแน่อยู่แล้ว ลูกพี่ไห่ หลังจากนี้เราขอเป็นพวกด้วยนะ ดีเลย ดีมาก ลูกพี่ไห่ สุดยอดเลย ทำไมไอ้ขยะนั่นถึงได้อาวุธวิญญาณระดับสูงเจ็ดช่องไป โชคไม่เข้าข้างเราเลยหรือไง ไม่เป็นไร ก็แค่เจ็ดช่องเองไม่ใช่หรอ รอดูของฉันก่อนเถอะ คนต่อไป เจียงเซียว โย่เห็นแบบนี้คงจะลำบากหน่อยนะ เจียงเซียว สู้เขาล่ะ ถ้าผลมันออกมาทุเรศเหมือนตอนเล่นศึกเทพและปีศาจก็คงน่าสมเพชน่าดู ถึงได้อาวุธสามช่องก็จัดการได้ไม่ยากหรอก ทำเป็นพูดอวดดีไปเถอะ พอถึงเวลาได้อาวุธขยะมาก็เตรียมตัวโดนผีจัดการได้เลย เราที่ข้ามเวลามา ข้างในมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะ จะมีอาวุธแบบไหนออกมากัน นี่มันเยี่ยมไปเลยดาบเล่มนี้ ต้องเป็นอาวุธที่ไม่มีใครเทียบได้แน่นอน อาวุธวิญญาณสามช่องทักษะ ฮ่าฮ่าฮ่าสามช่องกันเหรอ น้อยที่สุดในห้องเลยนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าดูสิว่าต่อไปจะอวดดีอะไรอีก ลูกพี่จาง อาวุธขยะของหมอนั่นกับนายดูไม่ออกเลยเหรอว่าต่างกันตรงไหน มีแค่สามช่องทักษะตลกสุดๆไปเลย ไม่คิดเลยว่าในห้องจะมีคนแบบนี้อยู่ด้วย นายกับจางไห่เหมือนกันแล้วนะ เพราะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นายจะกลายเป็นคนดังของห้องเราเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่น่าจะเป็นแบบนี้สิ ดูภายนอกออกจะเท่ ทำไมถึงมีแค่สามช่องทักษะกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนคนอื่นๆจะมองไม่เห็น
หากต้องการจะเปลี่ยนแปลง เจ้าเองก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ลองมองไปที่เงาของตัวเองสิ
เงาเหรอ ในเงาเรา มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว